Oh, I'm sorry, Bon. I am so sorry. I am so sorry, but I had to. มันเป็นเรื่องจำเป็น แต่ต้องขอโทษจริงๆ ก็จริงๆฝนก็นับ <laughs> ฝนก็ทำหนึ่ง
ก็เบียด
ต้องพูด
เอาจริงๆเอา
นิดนึงเบียดนิดนึง
ต้องบอกให้รู้เลยแบบ
มันคือมันคือ first first impression ใช่ไหม ล่ะ
Yeah, not first impression, not first impression. แค่เห็นแค่เห็นเฉยๆ
Not first
แล้วก็
ยิ่งรู้สึก
พอ เออพอยิ่งได้อยู่ข้างๆ
เออ
ยิ่งได้แบบ ใช้เวลาอยู่ใกล้กันนิดนึงก็เริ่มมาแบบโอเค
แอบรู้สึกนิดนึงแอบรู้สึกนิดนึง
yeah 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 ผมก็เหมือนกับเสียบเสียบให้เข้าหูบอลว่าสถานการณ์อาจจะเป็นยังไง แล้วผมจะทำยังไงให้มันเข้าหูบอลแต่ไม่ได้บอกตรงๆ ผมก็จะหยอดเพราะผมชอบ เขาก็ยังเป็นอันดับหนึ่งที่ผมสนใจอยู่ตอนนี้แต่ก็บอกบอลอ้อมๆว่าไม่ได้ไปไหนนะก็ยังอยู่แถวๆนี้อยู่ใช่
แอบเดาทางได้นิดนึงก็คิดคิดไว้อยู่แล้วว่าอาจจะเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับโอเคชิวๆเพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีกหลายวันที่ทำให้ความรู้จักทำความรู้จักกับแต่ละคน
ก็ประมาณนั้นใช่ Yeah. อือฮึ
วันที่สามที่สี่ผมอาจจะรู้สึกกับคนอื่นหรือเป็นใบเฟิร์นมากกว่าฝนก็ได้ ถ้าสมมติว่าผมเข้าไปคุยกับฝนแล้วรู้สึกว่าฝนไม่อยากจะคุยกับผมผมก็ต้องคงต้องถอยออกมาเหมือนที่พี่รูเบนก็บอกเนาะ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละครับใช่อ่าสิ่งที่พี่รูเบนเนี่ยชอบซ้ำกับบอลเนี่ยบอลบอลไม่ติดจริงๆบอลรู้สึกว่าบอลโอเคนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปคือเรามาเจอกันด้วยแบบว่าศูนย์ ทั้งหมดเลยไม่ใช่แบบว่าบอลรู้จักกับฝนมาแล้วสองสามเดือนแล้วแบบเฮ้ยมาวันนี้ทำไมคุณไปสนใจคนนู้นมากกว่าวะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ขนาดบอกว่าพี่บอลชอบหนูมากนะ แต่ไม่ทักนะ เออ งงแต่ถ้าได้สัมผัสของพี่ดูพี่บอลอาจจะแซงบอกเพราะว่า เขาทักหาหนูนะแต่ว่าพี่บอลไม่ได้ทัก
หลังจากนั้นที่มีปาร์ตี้ของนั้นเองเป็นปาร์ตี้ที่ดีมากได้เข้าใจทุกคน มากขึ้นในระดับหนึ่ง เอาที่เด่นๆนะที่สังเกตเนี่ยคือบอลกับสายป่านนี้คุยถูกคอกันเกิน แบบเกือบทุกอย่างเลยเข้าใจกันอยู่สองคนคืองงมากก็มีบอล สนใจฝนมากแต่ว่า ฝนก็ไม่สนใจเพราะว่าฝนก็พิมพ์คุยกับผมอยู่ คือผมนั่งอยู่แล้วผมก็สังเกตผมก็เล่นอยู่เฮฮาแต่ผมกินเหล้าอยู่ก็ไม่ได้เมาแล้วผมก็สังเกตการอยู่แล้วก็เห็นว่าฝนเขาไม่เล่นผมก็แบบเฮ้ยเชี่ยบอลนี่มันใส่ยับเลยแต่ฝนก็ไม่เล่นด้วยก็เลยแบบจะทำไงดีทำไงดีแล้วบังเอิญว่าฝนเขาก็เหมือนกับ เห็นว่าผมสนใจตั้งแต่ไหนไม่รู้แต่คือผมทำให้ฝนเห็นว่าผมสนใจเขาก็มองมาที่ผมแล้วก็ค้างมาแล้วก็เหมือนกับ แบบ แบบจะคุยไหมตอนนี้ก็แบบกูไม่ได้อะไรแล้วจะคุยไหมแล้วก็แบบ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแบบ ก็เลยส่ง ดี เอ็ม ไปแบบเขาสนใจมากเขาก็แบบ หยิบขึ้นมา อืมเหมือนกับเห็นด้วยเขาบอกให้ทำไงเขาบอก วางแล้วก็ถ้าคุยกันเขาก็แบบเขาก็ยิ้มขึ้นมาแล้วแบบตอบแล้วก็โอเค แชทคุยกันอย่างเงี้ยพอเราว่างอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะอย่างเงี้ยทั้งคืนเลย ที่แชทไปผมก็บอกว่าเขาสนใจมากเขาบอกเขาก็ตอบแบบไม่นะดูมันแบบอาจจะเพิ่งแบบรู้จักกันเองแบบยังไม่รู้จักกันมากแค่แบบเห็นภายนอกแล้วสนใจเราก็พิมพ์ไปบอกไม่นะเขาคุยกับคนอื่นทุกคนแล้วก็เขาเล่นกับเธอคนเดียวมาตลอดเลยนะเขาวางโทรศัพท์เรามองหน้าผมแบบแต่ ให้เวลาผ่านไปนิดนึงแต่แบบผมก็พิมพ์ไปแบบ but I want you แล้วเขาแบบฮะ I want you แล้วเขาบอกอธิบายมันชัดๆหน่อยดิเขาก็บอกอยากคุยด้วยถ้ามีเวลาก็อยากอยู่ใกล้ๆอยากนู่นนี่นั่นเขาก็แบบ โอเค